สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับการรีวิวรถยนต์กับผมพี่มนโตโยต้าอันดามันกระบี่ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาฟังบทสรุปการเปลี่ยนแปลงของรถ Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่ามีการปรับออปชันอะไรบ้าง รวมถึงราคา ทุกเกรดรุ่นครับที่มีการเปลี่ยนแปลง อันดับแรกเรามาดูออปชันของรุ่นมาตรฐานกันก่อนนะครับสำหรับรุ่นมาตรฐานนะครับมีการปรับเครื่องยนต์ในรุ่น สองจุดแปด กับเครื่องสองล้อนะครับจากเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเป็น สองร้อยสี่ แรงม้า แล้วก็แรงบิดเป็น สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีการปรับในส่วนของเกียร์นะครับจากเดิมเนี่ยห้าสปีดเป็นหกสปีด แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับรุ่นนี้เราไม่มีการปรับเพิ่มราคา สำหรับราคาอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับรุ่นมาตรฐานนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับก็คือรุ่น Cab and Chassis นะครับ คือในตัว สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ สองจุดสี่ Entry เกียร์ออโต้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเรามีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับเริ่มตั้งแต่รุ่น สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท และ สองจุดสี่ Entry ที่เป็นช่วงสั้นนะครับอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับส่วน สองจุดแปด นะครับในรุ่นนี้นะครับที่เป็นเกียร์ธรรมดาที่ปรับเครื่องยนต์นะครับที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนสี่พัน บาท และ สองจุดสี่ Entry เกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับสุดท้ายก็คือรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็คือรุ่น สองจุดแปด Entry ราคา เจ็ดแสนสี่พัน บาทครับ ต่อมานะครับสำหรับรุ่น Z Edition ทั้งตอนครึ่งและสี่ประตูสำหรับรุ่น Entry ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอุปกรณ์นะครับในส่วนของรุ่น Mid นะครับมีการใส่ออปชันและก็เพิ่มในส่วนของชุดไฟที่เป็น แอล อี ดี นะครับ ที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติและก็ไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับสำหรับรุ่น Mid เนี่ยเรามีการปรับราคาแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเองครับ ราคาอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับรุ่น Z Edition นะครับก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันนะครับทั้งหมด แปด รุ่นเลยทั้งตอนครึ่งและก็สี่ประตูเดี๋ยวเรามาไล่กันตั้งแต่รุ่นตอนครึ่งเลยนะครับสำหรับรุ่นตอนครึ่งมีให้เลือกสี่รุ่นนะครับตั้งแต่รุ่น สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทและ สองจุดสี่ Entry เกียร์ออโต้นะครับราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ Mid เกียร์ธรรมดา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทและ สองจุดสี่ Mid ออโต้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนรุ่นสี่ประตูนะครับ สอง จุดสี่ Entry นะครับ เกียร์ธรรมดาราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ สองจุดสี่ Entry เกียร์ออโต้นะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ Mid เกียร์ธรรมดาราคา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สุดท้ายนะครับก็คือ สองจุดสี่ Mid เกียร์ออโต้ราคา แปดแสนห้าพัน บาทครับ สำหรับรุ่น Hilux Revo Prerunner นะครับ ทั้งตอนครึ่งและก็สี่ประตูมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่รุ่น Entry เลยครับ โดยมีการเพิ่มไฟหน้าไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ ต่อมาก็คือรุ่น Mid นะครับ เพิ่มเบาะหนังที่เป็นแบบไฟฟ้าและเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันครับ สุดท้ายรุ่น สี่คูณสี่ เกรด High กับรุ่น Rocco นะครับ ภายนอกก็จะเพิ่มกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และก็ระบบ บี เอส เอ็ม นะครับ เตือนรถในมุมอับสายตา ระบบ อาร์ ซี ที เอ เตือนรถขณะถอย และไฟแบบ Welcome Light ที่กระจกมองข้าง ส่วนภายในนะครับ มีการเพิ่มระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขับและผู้โดยสารครับ ราคาอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับรุ่น Prerunner กระบะยกสูงขับเคลื่อนสองล้อนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สิบ รุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันตั้งแต่รุ่นตอนครึ่งเลยนะครับ สำหรับรุ่นตอนครึ่งมีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ เริ่มตั้งแต่รุ่น สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาท สองจุดสี่ Entry นะครับ เกียร์ออโต้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สองจุดสี่ Mid เกียร์ธรรมดาราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ Mid ออโต้นะครับ ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนรุ่น สี่ ประตูนะครับ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด หก รุ่นนะครับ เริ่มตั้งแต่รุ่น สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาท สองจุดสี่ Entry เกียร์ออโต้ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สองจุดสี่ Mid เกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สองจุดสี่ Mid เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท และ สองจุดสี่ High เกียร์ manual นะครับ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท สุดท้ายนะครับก็คือ สองจุดสี่ High เกียร์ออโต้ราคา หนึ่งล้านสองหมื่นหกพัน บาทครับ สำหรับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่รุ่นตอนครึ่งกันเลยนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ เริ่มที่ตัว สองจุดสี่ Mid นะครับ เกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดแปด High เกียร์ธรรมดาราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท ในส่วนของ สี่ ประตูนะครับ มีให้เลือกด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ เริ่มที่ สองจุดสี่ Mid เกียร์ธรรมดาราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สองจุดแปด High เกียร์ธรรมดาราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท และ สองจุดแปด High เกียร์ออโต้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทครับ สุดท้ายในส่วนของราคาสำหรับรุ่น Rocco นะครับสำหรับรุ่น Rocco เรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ เริ่มตั้งแต่รุ่นตอนครึ่งก่อนนะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ในเกรด สองจุดสี่ Rocco เกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหกพัน บาท และ สองจุดแปด Rocco รุ่นนี้จะเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อเกียร์ออโต้นะครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพัน บาท ส่วนรุ่น สี่ ประตูนะครับ เรามีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และก็ สี่ ล้อนะครับ เริ่มตั้งแต่รุ่น สองจุดสี่ Rocco ออโต้ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพัน บาท และ สองจุดแปด Rocco เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพัน บาทครับ ขอเน้นย้ำนะครับสำหรับรถ Hilux Revo ใหม่ทุกเกรดรุ่น มีการรับประกันสูงสุด ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร คิดเป็นมูลค่ารวมมากกว่า สามหมื่น บาท และขยายสิทธิ์ฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงของรถ Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในส่วนของราคาและก็ออปชั่น หวังว่าคงจะถูกใจทุกท่านกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกับผมใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ